อืมลูกมันพอดีเลยเนี่ย
อืม น้ำกรุบกรุบน้อย
กินแล้วครับเลย
แค่นี้ ง่ายแกง่าย
ไข่มันหาโอน
อืม
มันหากำลังจะเป็นลูก ง่ายๆเลย
อืม
เยิ้มๆเนี่ย กราบสวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนมาพี่น้องมื้อนี้มากิน ไข่ลูกเป็ดเวียดนามพี่น้องน้ำจิ้มชีฟุ๊ดคือเกาผักแพรว ผักหลายอย่างเลยพี่น้องหอมหอมผักชีแล้วก็ผักสลัดมาแซ่บๆมาไว้ให้สองคนพี่น้อง
มาพี่น้อง
เนาะยาว ได้มา สิบสิบ
โอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สิบกว่าพองพี่น้องมาแซ่บๆฮ้อนบ่
โอ้ยเอาตัวนี้แล้วเอาตัวมันแก่แล้ว
โบไม่ได้เอามา
ครับโอ้โหแล้ว
อุ้ย
อืม
พี่น้อง
อืมน้อยกินเนี้ย
อืม ลูกมันน้อย
อืม
ทิมมันไปสดคำละหน่วยแล้วโอ้ตัวนี้แกะง่าย
นี่ คำนวณไม่ได้หรอกคำนวณ
อืมลูกมันพอดีเลยเนี่ย
อืม อืม
พอดีละม้อมเนาะ
อืม น้ำกรุบกรุบน้อย อืม
กินแล้วครับเลย
อืมอุ้งกะขวด อุ้ย สดเอา
อืม เออ
เดี๋ยวลูกมันแก้ยาก แก้ง่ายอยู่ กูตัวแก้ง่ายแก้ง่าย
ไข่มันหาโอน
อืม
มันหากำลังจะเป็นลูก ง่ายๆเลย
อืม
เยิ้มๆเนี่ย ใส่น้ำปลาร้าคัก
รุ่นนี้ใช้ดูด เดี๋ยวไม่มากินนั่นเนี่ย น่ากินได้เลยแซ่บ
อืม
มือ
มา ใส่บวงมันนะ นี่ ปุ่ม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  อืม
มันรู้มข้อ สิ่งเปลี่ยนทันทีเลย
อืม
งูมันแบบ บำนอง ร้อย
อืม
ลูกมัน
เอา ทำไม เสื้อแก
เป็ดน้อยตัวน้ำ บับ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  อืม
เลอะเทอะไปหน่อยเมนูนี้
อืม
เมนูเลอะเทอะ
โอ้ หวาน
น้อยเกิน กำลังมันแค่เนี้ยนะ
อืม
มันเดียวนะ
ลูกมันน้อยดิ ได้ยังกว่า โอ้
เลอะเทอะหน่อย โอ้ย อืม กินแกงเลย กินครับ สุดยอดพี่น้องเลยว่าจะ มือมือเลือกเพิ่มเลย
เพื่อสิได้หน่วยนึงก็
มันปอกยากพี่น้อง แขน สิบกว่ารูมัดเกงของลองไปหน่อย ก็กินแล้วทุเรศมากเลยพี่น้องมือ เอาสำหรับคลิปนี้จบเป็นแค่นี้ป่ะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
นี่นะ
กราบสวัสดีสบายดี
จะเป็น